ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Mihano Mikura นะครับก็ซึ่งวันนี้ <laughs> ผมก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับก็ซึ่งวันนี้ ซึ่งอีกแล้วรอบสองนะ <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอีเวนต์นะครับนะก็จะมีอยู่3อีเวนต์นะครับ หมายถึงมี3อย่างใน1อีเวนต์ไม่ใช่3อีเวนต์นะครับก็คืออีเวนต์ของ Guardian of the Galaxy นะครับผมนะก็ ในเกมเนี้ยอีเวนต์เนี้ยมันจะมีอะไรมั่งเราไปดูกันนะครับนะก็อันนี้ นะก็ดูอยู่แล้วนี่หว่าอันเนี้ย อันแรกเลยนะครับก็คือ เดี๋ยวผมมีรูปแปะดูคือเนี่ยรูปอยู่ซ้ายบนเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย คือมันจะมีหินแบบนี้ให้นะครับนะเราก็ให้ไปขุดนะพอขุดเสร็จแล้วมันก็จะมีข้อความอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับแล้วเราก็ให้ไปคุยกับคนนี้นะครับนะจะเห็นมันตัวดำๆเลยคือ เดี๋ยวผมจะไปหามาเลยแล้วกันว้าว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 เราจะทำบั๊ก ว้าวว้าว โอเคพอเราขุดได้แล้วเนี่ย ก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามได้นะครับพอขุดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมาใช่ป่ะ พอมีข้อความขึ้นมาเนี่ยให้เรามาคุยกับคนนี้นะครับนะให้มาคุยกับตัวเรานี่แหละนะ มีให้เลือก3ช้อยให้เลือกอังการนะครับนะ โอเค มาแล้วก็กด yes ไปนะครับอันนี้อย่ากด no นะ โอเคตอนนี้นะครับก็เครื่องบินก็ได้อยู่ที่ฐานเราแล้วนะครับนะผมก็บ้าจี้ไปสร้างถึงชั้น3สร้างแค่ชั้น2ก็พอแล้วนะครับแล้วก็คอยนี่พอ <laughs> เฮ้ยบินเลย ก็คอยนี่พอนะครับเอา ขุดแร่สีม่วงนะครับนะ ขุดแร่สีม่วง โอเค มานี่กันนะครับก็ยานก็จะไปอยู่ที่ฐานเรานะครับนะแล้วก็ขึ้นไปเลย กด Y start up เอ้ยอ๋อใช้กดคลิกซ้ายเพื่อนี่กดคลิกซ้ายเพื่อ คลิกซ้ายค้างนะเพื่อ หมุนทิศทางนะครับนะพอกด W เนี่ยจะไวขึ้นนะครับนะ โอ้โหกด C machine กัน มาถึงตรงนี้นะครับก็กด X เลยครับ แล้วก็ลงลงลงเฮ้ย Guardian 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 เหรอเฮ้ยทำไมยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้โอเคอุ้ยเกือบตาย มันตีครั้งเดียวเราเกือบตายหลังจากนั้นประตูก็จะเปิดนะครับนะพอเปิดก็เข้าไปสิรออะไรล่ะ <laughs> อีเวนต์นี้ง่ายมากนะครับนะไม่มีอะไรมากเลยนะพอเป็นตัวเปิดแล้วก็เสร็จละทำไมอีเวนต์นี้มันง่ายจังวะ <laughs> ง่ายมากนะครับนะ โอเค แค่นี้ แค่นี้ so easy นะครับมาเราไปดูกันนะครับว่าของที่เราได้มาคืออะไรนะครับนะโอเคไปดูกันเลย นะครับของที่เราได้กันมานะครับนั่นก็คือกาโมล่าซอสนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดเห็นผมมีนี้แล้วคือผมต้องมานั่งอัดอันนี้ใหม่นะครับเพราะว่าเผลอไปลบคลิปอันนี้ไปไม่เป็นไรนะครับนะก็อย่างน้อยของยังอยู่ของไม่ได้หายนะครับก็เนี่ยจะได้กาโมล่าซอสมานะครับโอ้ ถือแบบนี้เลยนะครับนะเราไปดูว่าเอฟเฟกต์เขามีอะไรบ้างนะครับนะเราไปดูกับเกมที่2กันเลยนะครับว่าเป็นเกมอะไรนะครับหรืออีเวนต์อะไรไปดูกันเลย โอเคนะครับเราก็มาดู <laughs> กับอีเวนท์ที่2นะครับนะกับอีเวนต์ของ Guardian of the Galaxy นะครับนะก็เป็นของเกม Skyblock นะครับนะเมื่อเข้ามาแล้วก็กด play ไปได้เลยใช้เครื่องบินนี้เนี่ยแหละนะ โอเคนะครับนะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับนะกด E เพื่อขึ้นเครื่องบินนะครับนะ เราก็รอบอสเกิดนะครับนะรอสักพักหนึ่งผมแนะนำว่าให้เอา บอสที่ว่ามันยังไม่เกิดดีกว่านะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาตัวอื่นที่มันเกิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้รางวัลนะครับผมนะโอเคเมื่อบอสเกิดแล้วเนี่ยก็ มาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนะว่าบอสจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับบอสก็เกิดแล้วนะครับเราจะเห็นคอสีแดงๆได้นะครับนะเรายิงสีแดงก่อนนะครับนะ เมื่อเรายิงสีแดงเสร็จแล้วนะครับให้เข้าไปใน portal เลยนะครับ โอ้ยโอ้ยเดินไม่ได้มาเข้าไปใน portal เลยนะครับ โอเคเมื่อเราฆ่าลูกน้องมันเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการยิงได้เลยนะครับนะ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เหตุผลที่ผมไม่ได้ของนะ เพราะว่าผมได้ไปแล้ว <laughs> นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับนะว่าของที่เราได้มาเนี่ยคืออะไรนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ของที่เราได้มานะครับก็คือ Star-Lord Face Mask นะครับ โอ้โห ใส่ดีป่ะเนี่ย <laughs> อ่ะ ลองใส่ดูนะครับนะว่าเป็นยังไง โอเค แล้วก็เดี๋ยวค่อยถอดออกนะครับ โอ้โห <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะครับนะ แม่เดี๋ยวไว้ค่อยหาแพ็คเอามานั่งแต่งตัวบ้าๆ <laughs> โอเค มาเรามาดูกับเกมที่ 3 กับเกมสุดท้ายนะครับ ของรางวัลสุดท้ายคืออะไรนะครับ มาไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่กับกิจกรรมที่ 3 แล้วนะครับ กับอีเวนต์ของ Guardian of the Galaxy นะครับ ในส่วนของเกมนี้เกมที่3ผมขอเอาเป็นเกมโพลีกันนะครับ ในเกมนี้นะครับนะให้เราฆ่า 2 คนโดยที่เราไม่ตายนะครับนะแล้วก็กด F เพื่อใช้บ้านหลักไม่เลยนะจ๊ะ มาเราไปดูกันเลยนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันเลย พอเสร็จแล้วนะครับฆ่า2คนเสร็จแล้วให้กด F นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเอาเพื่อนออกมาช่วยดิ เดี๋ยวชิบหาย <laughs> เดี๋ยวชิบหาย พอเสร็จแล้วก็เก็บเลย โอเคครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เฮ้ย ทำไมนี่ง่ายจังวะ เฮ้ย ง่ายมากอ่ะ เฮ้ยง่ายมากอ่ะ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับนะว่าของรางวัลที่เราได้มาคืออะไรนะครับนะไปดูกันเลย โอเคนะครับ ของที่เราได้มานะครับ นั่นก็คือ Star-Lord Buster นะครับนะเป็นปืนนะครับผมนะเป็นเกียร์อีกแล้วนะฮะเกียร์เราเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะเนี่ย โอ้รอบนี้นะครับเป็นปืนที่แบบว่า ผมมองไม่ออกเนี่ยว่ามันมีอ๋อ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นที่เปลี่ยนกระสุนนะครับนะก็ได้ปืนมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับนะเป็นเกียร์ตกแต่งตัวละครเลยนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็ คอมเมนต์ถามกันได้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ